วันนี้เราจะกลับมาเรื่องของวัยรุ่นครับ เรื่องของการพูดคุยเรื่องเพศกับวัยรุ่น หรือถ้าเรียกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเพศศึกษากับวัยรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเอาวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นตอนต้นๆเลยนะครับ คืออายุสัก สิบสามสิบสี่ ปีเลย เพราะว่าถ้าเป็นตอนปลายเนี่ย เช่นอยู่ในช่วงมัธยมปลายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้ค่อนข้างเยอะแล้ว สมัยนี้เรื่องการเรียนการสอน แล้วก็เรื่องของสื่อต่างๆทำให้วัยรุ่นรู้กันเยอะนะครับสำหรับตอนต้นเนี่ยเราจะมีวิธีการพูดกับวัยรุ่นอย่างไรนะฮะโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าพูดมากเกินไปจะเป็นการชี้โพรงให้กระรอกหรือเปล่า ถ้าไม่พูดเลยเนี่ย จะมีข้อเสียหรือเปล่า โดยรวมเนี่ยหลักการทางเพศวิทยาของเรา เราถือว่าควรพูดกับลูกเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศครับฉะนั้นอันดับแรกก่อนนะครับให้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าควรพูดเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเมื่อลูกโตขึ้นถ้าลูกมีปัญหาเรื่องเพศเนี่ยลูกจะคิดถึงพ่อแม่เป็นหลักเลย และจะมาปรึกษาพ่อแม่ก่อนเวลาตัวเองมีปัญหานะครับและคุณพ่อคุณแม่จะช่วยลูกได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อแม่ไม่ลูกไม่พูดบางทีลูกไม่กล้านะครับฉะนั้นอันดับแรกก่อนเลยนะครับก็คือจะพูดเมื่อไหร่คำแนะนำของหมอคือนะครับคือพูดเมื่อมีโอกาสพูดนะครับเพราะจู่ๆเนี่ยเราคงจะไม่พูดกับลูกว่าอ่ะลูกวันนี้เรามาคุยเรื่องเพศกันเถอะถูกไหมฮะเด็กคงงงนะครับอายุ สิบสาม สิบสี่จู่ๆมาคุยเรื่องเพศถูกไหมครับโอกาสคือยังไงล่ะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าดูทีวีกับลูก และทีวีพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศบางอย่างเราก็ยกตัวอย่างขึ้นมาเลย เห็นไหมครับลูกในทีวีพูดแบบนี้เราก็พูดเรื่องเพศต่อไป หรือว่าเออเราเดินไปนะครับเจอบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศ เช่น ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักแล้วก็มาพูดให้ลูกฟังฉะนั้นก็แสดงว่าพูดเมื่อมีโอกาสนะครับแล้วก็หาโอกาสในการพูดกับลูกเรื่องนี้ถัดมานะครับเราก็มาดูเรื่องประเด็นบ้างครับว่าเราควรจะพูดกับลูกเรื่องเพศในประเด็นไหนบ้างนะครับโดยทั่วไปตามอายุนะครับถ้าเราพูดถึง สิบสาม สิบสี่ เราก็เอาประเด็นหลักๆที่ลูกควรรู้ก่อนเช่นกายวิภาคเรื่องของเพศสรีรวิทยาเรื่องของเพศ แล้วก็เรื่องของฮอร์โมนวัยว้าวุ่นกายวิภาคคืออะไรครับฟังดูมันเป็นศัพท์ทางการแพทย์มากนะครับเช่นอวัยวะเพศของลูกจะมีอะไรบ้างถ้าเป็นลูกชายก็อธิบายลูกฟังก็ได้นะครับว่าอ๋อนี่องคชาตอันนี้คืออัณฑะซึ่งเจริญเติบโตเป็นอย่างไร ถ้าเป็นลูกสาวก็อธิบายไปเลยนะครับว่าอันนี้คืออะไร และเมื่อเจริญเติบโตไปสรีรวิทยาเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเช่นเสียงลูกลูกชายจะแตกหนุ่มลูกชายจะมีกล้ามขึ้นจะเริ่มมีกลิ่นตัวจะเริ่มมีขนรักแร้จะได้เริ่มมีเรื่องขององคชาตโตขึ้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าหนึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดลูกมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศบางทีลูกอาจจะไม่รู้ก็ได้ถ้าพ่อแม่ไม่เคยพูดคุยยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกเป็นกลุ่มอาการบางอย่างที่จะไม่ไม่พัฒนาเป็นวัยรุ่นตอนโตเช่นองคชาตจะไม่โตขึ้นเนื่องจากเป็นโรคที่เกิดแต่กำเนิดถ้าลูกเขารับทราบตัวเองมาก่อนเนี่ยเขาจะรีบบอกพ่อแม่พาไปหาหมอช่วยเหลือรับยารับฮอร์โมนได้ทันนอกจากนั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราอธิบายเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในวัยรุ่นแล้วเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเมื่อลูกโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยนะครับลูกจะได้รับรู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างเช่นผู้หญิงจะมีเต้านมขึ้นผู้หญิงจะมีประจำเดือนออกมาลูกจะได้ไม่ตกใจมาครั้งแรกจะได้บอกแม่ได้เลยว่าแม่คะประจำเดือนหนูมาค่ะ
Okay.
แล้วก็จะได้พร้อมในการใช้ผ้าอนามัยแทนที่จะรีบแล้วตกใจเด็กบางคนก็ตกใจจนหาทางแก้ไขไม่ถูกก็มีเพราะไม่เคยพูดคุยกับลูกเรื่องเพศและนอกจากนั้นนะครับเด็กยังสามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ด้วยนะครับเวลาเข้าสู่วัยรุ่นจะมีเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนหรืออารมณ์หงุดหงิดต่างๆหรือแม้กระทั่งอารมณ์ทางเพศนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะช่วยในการให้ลูกจัดการกับอารมณ์อารมณ์เหล่านั้นได้อย่างดีที่สุดและมีพลังอำนาจในการป้องกันการคุกคามทางเพศพลังอำนาจที่ว่านั่นคือเรื่องของอำนาจต่อรองทางเพศนะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sexual empowerment นั้นโตขึ้นเนี่ยลูกจะไม่ถูกคุกคามทางเพศเลยจะไม่ถูกหลอกไปทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายเกี่ยวกับเพศเพราะลูกมีความเข้าใจเรื่องของเพศสภาพของตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศของตนมีความเป็นเจ้าของเจ้าของในเพศแล้วก็เพศภาวะของตนมาตั้งแต่เด็กนั้นโตขึ้นลูกก็จะไม่ถูกคุกคามทางเพศปัญหาเหล่านี้ก็จะน้อยลงนะครับและปัญหาอื่นๆด้วยนะครับเช่นปัญหาท้องในวัยเรียนท้องในวัยรุ่นนะครับหรือว่าโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆก็จะลดน้อยลงตามมาฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่ควรพูดคุยกับเรื่องเพศแบบนี้
Okay.